โอ้ให้ตายแต่พระเจ้า <laughs>
คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำ คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านความรุนแรง และผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ห้ามรี
สวัสดีครับทุกคน <laughs> วันนี้เราก็จะมาเดินตลาดในตอนที่คนไม่เดินนะครับผม เพราะจะไม่ได้แออัดนะครับผม เราจะมาเดินตลาดในตอนที่เขากำลังเก็บของนะฮะทุกคน นี่เรามาเก็บค่าคุ้มครองนะฮะทุกคนก็เราจะมาเดินตลาดนะฮะ นะฮะทุกคนนะ นะฮะทุกคนนะ นี่เป็นร้านขายรองเท้านะฮะ ถ้าถ้าทุกคนเห็นนะ นี่เป็นร้านขายรองเท้านะฮะทุกคนนะ วันนี้เรามาเดินตลาดนะฮะ นะฮะทุกคนนะ ก็แบบว่าเออเนี่ยฮะ ก็ตลาดเลิงก็มีแค่นี้นะฮะ ก็แบบไม่มีอะไรมากมายนะฮะ
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่าผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆไป
ก็แบบ คนมันหล่อฮะทุกคนเห็นไหมครับก็มีน้องๆแบบมายิ้มให้นะฮะผม ก็แบบว่าวันนี้เราจะมาเดินตลาดในตอนที่เขากำลังเก็บตลาดนะ เพราะว่าเราไม่มีเงินซื้อของนะฮะ ทุกคนนะ สามตัวสี่สิบเองนะทุกคนสามตัวสี่สิบเอง เห็นไหมสามตัวสี่สิบเองทุกคนให้ตายสิมาดูสิครับตลาดนะเขากำลังเก็บของแล้วเรามาเดินตอนนี้ได้ไงทุกคนเราจะมาเดินตลาดในตอนที่เขากำลังเก็บของนะเพราะว่าเราไม่เงินไม่มีเงินซื้อของนะเราก็ต้องมาเดินเล่นนะเห็นไหมน้องๆเขายิ้มให้นะทุกคน นะครับผมก็วันนี้เราจะมาเดินตลาดในตอนที่เขากำลังเก็บของนะเพราะเราไม่มีเงินนะบรรยากาศก็จะร้อนมากเลยนะครับประเทศไทย ก็ระยะทางไกลมากฮะตอนนี้ตลาดเราก็กำลังจะเก็บแล้วนะฮะเห็นไหมฮะทุกคนเขากำลังเก็บของแล้วทุกคน ร้อนมากเลยนะฮะวันนี้ เห็นไหมฮะทุกคนเสื้อผ้าถูกมากเลยฮะทุกคน ตอนนี้เขากำลังเก็บของแล้วนะทุกคน เห็นไหมฮะทุกคนเขาบอกว่าเขาจะขายน้ำทุกคน เราก็ต้องอุดหนุนแล้วฮะทุกคนขายยังไงฮะผม ยี่สิบบาทสามสิบบาทเองทุกคนดูสิครับประเทศไทยถูกมาก อุดหนุนหนึ่งแก้วครับทุกคนฮะผมก็วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะผมแบบว่าต้องเช็คตังค์ก่อนนะฮะ เห็นเอา เอา เอาเอาไปแล้วครับบ่มีเงิน เอาเอาไปแล้วครับบ่มีเงิน
เอาเนี้ย
เอาเอาน้ำแดงก็ได้ครับ เอานะฮะจังหวะนี้เราก็มาเลือกเกิบบูธกันอยู่นะฮะทุกคนอันฮะแม่เขายิ้มหนึ่งจังหวะนะฮะทุกคนแม่เขาขายอะไรเอ้ยแม่เขาไม่บอกเลยตายเดอะซาร่า พระเจ้า ตายเถอะทุกคนตอนนี้เราเลือกของกันอยู่ตายเถอะเขากำลังเก็บของแล้วตายเถอะเราต้องกินน้ำเพื่อเอาอยู่รอดในอากาศที่ร้อน ตายเถอะทุกคนน้องๆเขากำลังขายผลไม้อยู่ดีดูสิน้องเขายิ้มให้ผมทุกคนตายเถอะดูสิทุกคนเขากำลังเก็บของกันแล้วตายเถอะเราว่าจะมากินทุเรียนเพื่อให้อยู่รอดในอากาศที่ร้อนจัดแต่เราไม่มีตังค์เลยทุกคนโอ้ยตายเถอะทุกคนแม่เขากำลังเก็บของแล้วเขาอาจจะมีลูกสาวที่สวยมากเลยนะทุกคนแต่เราไม่รู้ โอ้เหนื่อยจังเลยเขากำลังเก็บของกลับบ้านแล้วครับทุกคนอาจจะได้กำไรเป็นหมื่นก็ได้นะครับทุกคนวันนี้ ตายสิครับทุกคนอากาศที่ร้อนจัดมากเลยนะครับวันนี้วันนี้เรามาเจอน้องๆที่น่ารักมากเลยเจอน้องๆที่น่ารักมากเลย
คุณจะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะ คนอะไรทำไมมันเทขนาดเนี้ยอ่ะเด็กๆนะเขายังบอกพี่โอมยังเฟี้ยวจัด
ให้ตายดิทุกคนมีน้องๆมายิ้มให้เราด้วยโอ้ไม่ใจเลยทุกคนพระเจ้าโอ้นี่มันคือของแจกจากช่างต้นนะทุกคนให้น้องเขินมากเลยทุกคนโอ้ยตายแต่ซาลาเห็นไหม ให้ตายเถอะทุกคนแล้วว่าเราจะมาซื้อเสื้อผ้าแต่เขาเก็บกลับบ้านกันหมดแล้วให้ตายเถอะเราจะเอาชีวิตรอดจากอากาศที่ร้อนจัดได้ยังไงเนาะ ให้ตายเถอะเรายังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยวันนี้อากาศร้อนมากเลยตายเถอะ โอ้เราต้องเดินทางไกลนะฮะวันนี้เขาเก็บของกันหมดแล้วไม่รู้เราจะทำยังไงดีโอ้ยตายเถอะโอ้ยตายเถอะโอ้เหนื่อยแล้ว แม่เขายังไม่เก็บของเลยนะฮะทุกคนอาจจะยังไม่ได้กำไรเยอะพอที่จะกลับบ้านหรือค่าน้ำมันยังไม่พอนะทุกคนขอให้แม่เขาได้เยอะๆนะทุกคน เฮ้ย ทำไมตลาดนัดวันนี้เขาถึงเลิกไวจังทุกคนสงสัยนาฬิกาเราจะตายว่าเพิ่งสามโมงเช้านี่ไม่ใช่แล้วทุกคนตอนนี้มันบ่ายหนึ่งแล้วให้ตายแต่ซาร่า ข้าวเราก็ยังไม่ได้กินเลยอยากจะมาซื้อเสื้อผ้าเขาก็เก็บหมดแล้วตายเธอไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงต่อดี ให้ตายแต่พระเจ้าทำไมน้องๆเขาน่ารักขนาดนี้โอ้ให้ตายเถอะมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากเลย นี่มันไม่ใช่ สิ่งมีชีวิตที่แปลกปลอมอะไรนะคะโอ้ให้ตายเถอะน้องเขายิ้มมาให้ผมด้วย ให้ตายเถอะ วันนี้เราหาซื้อปลอกแขนกันนะฮะยังไม่เห็นสักร้านเลยมีแต่กางเกงในเต็มอื้อลืออยู่นะฮะทุกคน ให้ตายเถอะร้านไหนมีปลอกแขนช่วยบอกผมทีให้ตายเถอะผมร้อนแดดมากแล้วให้ตายเถอะ โอ้ปลอกแขนร้านไหนมีช่วยบอกผมหน่อยตายเถอะ ทำไมมีแต่กางเกงในเต็มไปหมดเลยนะฮะทุกคนโอ้ให้ตายเถอะปลอกแขนอยู่ร้านไหนมีขายทำไมเราไม่เห็นเลยสักร้านมีแต่กางเกงในและเสื้อชั้นในเต็มไปหมดเลยตายเถอะ อากาศที่ร้อนจัดเราต้องการปลอกแขนที่หนานุ่มนะฮะทุกคน โอ้ให้ตายแต่พระเจ้าทำไมไม่มีปลอกแขนขายเลยแถวนี้โอ้ให้ตายเถอะ
โอ้ให้ตายเถอะพระเจ้าเรามาเจอกับวัยรุ่นที่อายุมากแล้วนะฮะตอนนี้เขากำลังเดินมาโอ้ยตายเถอะอันนี้เราเราจะมาอุดหนุนเขานะฮะผมเราจะซื้อของช่วยเขาเป็นเงินประมาณยี่สิบดอลลาร์นะฮะโอ้ยตายเถอะพระเจ้า ให้ตายเถอะพระเจ้า
โอ้ให้ตายแต่พระเจ้า
โอ้ ให้ตายสิพระเจ้า
เจอเด็กๆกำลังกินหมูกระทะอยู่มันเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์นะฮะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินมานาน แปดหมื่นสี่พัน ไมล์วันนี้ก็ได้มาเจอแหล่งอาหารที่สมบูรณ์อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะฮะทุกคนกำลังหอมฉุยนะฮะตอนนี้ บอกเลยว่ามันเป็นแหล่งอาหารที่ดีน้องๆเขาอาจจะให้ผมกินด้วยก็ได้วันนี้ผมไม่มีตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยนะฮะทุกคน
ตายแต่ซาร่าตอนนี้ปวดขี้มากเลยนะฮะทุกคนเราต้องเข้าห้องน้ำมีคนเข้าโอ้โหตอนนี้มีคนเข้าในห้องน้ำเลยทุกคนให้ตายเถอะ ตายเถอะมันจะออกมาหรือเปล่าตายเถอะ จะออกมาหรือเปล่าไอ้ตายเถอะ
โอเคนะฮะทุกคนให้ตายเถอะวันนี้เราก็จะให้น้องๆปิดคลิปนะ ถ้าใครถ้าใครชอบกดแชร์ให้ช่างต้นหน่อยดิกดแชร์กดไลค์หน่อยดิเห็นไหมฮะโอ้ให้ตายเถอะน้องๆก็รอมากเลยให้ตายเถอะโอเควันนี้กูเราเจอกัน อี พี ต่อไปให้ตายเถอะช่างต้นไม่ค่อยว่างเลยช่วงนี้